สวัสดีนะคะทุกคนอันนี้พามาดูพริกเนาะรอบใหม่ของเรานะคะ ทุกคนวันนี้จะเริ่มเก็บแล้วนะ นี่ก็ล้มนะทุกคน มันไข่ต้นมันสูงเนาะเราดึงเอาลงจากตะคัดค่ะทุกคนมันก็จะล้ม ดูค่ะทุกคน พริกแบบ ออกเยอะมากค่ะทุกคนนะรอบนี้นะปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยนะ ยาก็ยังไม่ได้รักษานะคะ ทุกคนยาเชื้อราเนาะเอาอันไหนมันเป็นเชื้อราเราก็เด็ดทิ้งเอาค่ะทุกคน เพราะว่าในไทยเกษตรแกยังไม่แข็งแรงนะ นี่ค่ะทุกคน แบบออกเยอะมากนะคะ ทุกคน ถ้าเทียบกับ ผักที่เขารักษาเนาะอันนี้เราไม่ได้รักษานะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รักษานะคะ ทุกคนแต่ว่า ด้วยร่างกายเราไม่ดีเนาะเราก็เลยต้องเก็บค่ะทุกคน ดูนะคะ ทุกคน เยอะมากค่ะทุกคนนะ นี่ เยอะมากนะคะ ทุกคนจะวินวินหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะไทยเกษตรเอียวตัวไม่ได้เนาะ นี่นะแบบออกแบบอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วเป็นอย่างนี้ทุกร่องเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เอามาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนว่าพริกเราเนาะ นี่นะ ไม่ได้ถ่ายแต่ช็อตแบบดกๆนะคะ ทุกคน ไม่ได้ถ่ายแบบที่ดกๆให้ดูอย่างเดียวนะแต่ว่ามันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะคะ ทุกคนนี่นะ คือเราเก็บเรา เก็บไม่ทันนะคะ ทุกคน นี่นะมันเริ่มแดงแล้วมันก็งอมนะคะ ทุกคนมันแดง แดงแบบงอมๆแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เราก็มาเก็บนะคะ วันนี้เรามาเก็บนี่แหละค่ะทุกคน แต่ว่าก็จะถ่ายให้ดูก่อนที่เราจะเก็บเนาะ ดูนะคะ ทุกคน แดงแบบนี้เลยเนาะต้องเก็บให้เสร็จภายใน2 วันนี้นะทุกคนรุ่นนี้เนาะ แล้วรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนรุ่นนี้เหลือประมาณ3ร่องนะคะ ทุกคนไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคนแต่ประมาณสัก50 กิโลได้เนาะ นี่นะ งอมแล้วรุ่นใหม่ก็ออกมาใหม่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแค่เขายังไม่ค่อยงอม แต่อันนี้เป็นรุ่นที่แบบ งอมแล้วนะทุกคนมันงอมแล้วเนาะ นี่นะ อันนี้ไทยเกษตรก็ผลักมันไปไว้กลางร่องนะคะ ทุกคนเพราะมันดีตัวออกมาอยู่ข้างนอกเนาะ นู่นอ่ะตาไทยเกษตรแกจะให้ไทยเกษตรไทยต้นนี้นะทุกคนแต่ต้องไปถ่ายฝั่งนู้น แต่ขี้เกียจเดินไปค่ะทุกคน นี่เนาะ ดูนะคะ ทุกคน เนี่ย อันนี้ก็พามาดูร่องนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนเราเดี๋ยวเก็บก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ารับชมให้ไทยเกษตรนะคะ ไทยเกษตรพามาสะออนพริกนะคะ ทุกคนพริกมันน่ามันเยอะอะค่ะทุกคน ดกๆค่ะถ้าไทยเกษตรมีเวลาได้รักษานะคะ ทุกคนมันจะดกเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนมันจะแบบเป็นพุ่มนะเป็นพุ่มแบบมีแต่ลูกนะทุกคนเหมือนที่ไทยเกษตรเคยไทย ลงมาก่อนนะคะ ทุกคนแต่นี่ไทยเกษตรไม่ทำผักเยอะนะคะ ทุกคนเราไม่มีเวลาเนาะ <laughs> เราไม่มีเวลาลงเราไม่มีเวลามาลงยาลงปุ๋ยนะทุกคน ปุ๋ยก็นานๆกินครั้งนะคะ ทุกคน ปุ๋ยนี้จะเดือนละ2 ครั้งนะ ที่ให้กินไป มันไม่เปลืองนะทุกคน นี่เลยนะ อ๋อแบบสวยๆเนาะ พริกสวยๆของไทยเกษตรนะคะ ทุกคนนะ กินเนี่ยกินได้และปลอดภัยนะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงอะไรเลยเนาะอย่างที่บอกนะก็ลงเคมีก็คือปุ๋ยนะคะ ทุกคนที่ลงไปเนาะ นี่เลย นี่นะ อย่างสวยอย่างงามนะคะ ทุกคน แล้วช่วงนี้ผักราคาดีเนาะพริกราคาดีนะคะโลกิโลละ100กว่านะ เราบอกไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ละ มันก็คือพริกหน้านี้มันแพงเนาะมันเป็นเชื้อราเนี่ยแหละค่ะทุกคนพริกถึงได้แพง ดูนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่ดูให้ไทยเกษตร รับชมให้ไทยเกษตรนะคะ รับชมทุกอย่างนะกดไลค์กดเลิฟนะก็ขอบคุณเป็น อย่างมากนะคะทุกคน ดูนะคะ ทุกคน แบบ แต่ไทยเกษตรเก็บไปแล้วต้นหนึ่งนะคะ ได้1 กิโลเลยแหละเนาะอ๋อมันต้นใหญ่นะคะ ทุกคนนี่นะ มันเป็นหนึ่งต้นแต่ว่ามันเป็นต้นที่ใหญ่มากนะไม่ใช่แค่แม่มันไม่ได้เป็นต้นเล็กๆนะคะ ทุกคนแล้วน้ำหนักมันดีเนาะลูกมันโตค่ะ ทุกคน ตรงนี้มันไม่ได้แบบอยู่ตรงนู้นนะทุกคนถ้าอยู่แบบไปมุมๆนู้นเชื้อโรคมันจะเข้าเยอะนะพวกเพี้ยพวกอะไรมันก็จะหยิกนะคะทุกคน แต่อันนี้มันก็หยิกแต่พอได้เนาะ พอได้เก็บนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านนะคะ